สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากให้เอาละแนะนำตัวและตำแหน่งที่เราได้รับด้วยครับ
ครับผมก็ผมมิ้นนะครับณัฐวุฒิพิสารวาเลอร์ครับ วันนี้ก็ได้ตำแหน่ง The Winner Mister Smart Beach Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับผม
สวัสดีครับ ออโต้ครับวีรยุทธ์พิมพ์สกัดครับ ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Mister Smart Beach Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับผม
สวัสดีครับ ผมอาร์มครับธนงศักดิ์ช่วยเกิดครับ ได้รองชนะเลิศอันดับสอง Mister Smart Beach Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีครับ ต้นนพดลอุทิยาครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม Mister Smart Beach Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีครับภูมิภูมิพัฒน์แสดงจิตครับ ได้รองชนะเลิศอันดับที่ สี่ ครับ
มิ้นครับบอกความรู้สึกหน่อยรู้สึกไงบ้างกับการที่โอ้โห เราลงจากเวทีหนึ่งแล้วก็มามงอีกเวทีนี้
ครับก็ตอนได้ยินว่าได้รับรางวัลนะครับ ก็รู้สึกตื้นตันใจครับ รู้สึกย้อนอดีตถึงตอนที่ประกวดมา ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเวทีที่สามครับผมอ่าเวทีหนึ่งผมก็ได้ลุ้นมง แต่ก็ได้รองหนึ่งมาครับ แต่ก็รู้สึกว่าพอได้ผู้ชนะแล้วมันรู้สึกรู้สึกแบบนี้เองคือมันน้ำตาจะไหลครับ มันรู้สึกความเหนื่อยที่เราผ่านมาแต่ละการเก็บตัวแต่ละครั้งอะครับขอบคุณครับ
สำหรับรองหนึ่งนะครับจับมือกันแล้วตอนนั้นรู้สึกไง
ก็ รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นครับยังพูดกับน้องมิ้นอยู่ว่ามิ้นใครก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ของผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเวทีนี้เป็นปีแรกด้วยที่เขาจัดที่นี่ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับผม
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับกับการที่เราจะต้องไปเป็นตัวแทนประเทศไทยสำหรับการประกวดในครั้งนี้และได้รางวัลพิเศษโดยการที่ต้องไปเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วย
ครับผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่านี่เป็นการประกวดของเวทีนายแบบครั้งแรกของผมเลยนะครับ แล้วก็มาถึงรองสามก็ยินดีมากๆเลยครับ แล้วก็คงเตรียมตัวให้ดีที่สุดครับสำหรับไปเวทีต่างประเทศครับครับผม
โอเคต้นนะครับเป็นไงบ้าง
ครับเอ่อสำหรับต้นนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สอง ของการประกวดครับ เพราะว่าต้นรู้สึกว่าปีที่แล้วอ่ะต้นก็ทำได้ไม่เต็มที่ แล้วต้นก็อยากจะกลับมาแก้มือ อยากให้ทุกคนรู้จักต้นในมุมที่มันเป็นตัวต้นจริง ๆ ครับ ก็เลยมาลง Mister Smart Beach Thailand แล้วต้นก็รู้สึกภูมิใจในรางวัลนี้มากเลยครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับผมก็เหมือนเวทีแรกนะครับ ก็อยากจะพูดดังๆ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากครับ
คิดว่าเราจะเข้าห้าไหม
ก็คิดอยู่หน่อยๆครับ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
อ่า
ก็รู้สึกพอใจ
กับผล
ครับผมก็ทำเต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียใจครับ
ครับแล้วก็พวกเราทั้ง ห้า คนอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับ ที่คอยมา ช่วยเหลือพวกเราในการช่วยแชร์กระแสให้แบบเวทีนี้ดังขึ้นนะครับผมก็ผมพยายามจะสร้างมาตรฐานให้เวที Mister Smart Beach นี้ ปีหน้าได้แบบมาตรฐานดีกว่านี้มากขึ้นนะครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่นีโน่ขอบคุณคุณธนิสาครับผมที่ทำเวทีดีๆแบบนี้มานะครับผมขอบคุณมากครับ
และสำหรับน้องมีนนะครับ อีคิวนานแค่ไหนจะไปประกวดที่ฟิลิปปินส์ครับ
ไม่นานครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับก็ไปฟิลิปปินส์เก็บตัว แปด วันครับผม ก็ พร้อมพร้อมเสมอครับ ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ
อ่า
ชีวิตนี้ผมพร้อมสู้ทุกอย่าง
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เก็บภาพเอาไมค์ไหม
เก็บภาพค่ะเอาไม่ออก
เอาออกไหม
ครับเก็บภาพทีละคนใส่ไมค์เหรอ
โอเคมามา